ขอเธอทั้งหลายฟังสักนิด เพื่อเราจะได้ คิดว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านมา เราก็มีสัญญาอยู่กับการ ทำมาหากินหรือว่าชีวิตที่ประสบรู้อยู่ไปตามวันตามคืน แต่สิ่งที่มันเป็นความจริงที่เราอยู่แทบทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก คือเราต้อง ไปจากที่นี่ ไปจากทุกอย่างที่เราจำได้ ไปจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารัก เราผูกพัน เรามีความเสียดายเรามีความอาลัยอาวรณ์เรามีความหวงแหนอย่างนี้เป็นต้น นั้นกำลังใจของเธอทุกคนก็พึงรู้ และก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงไว้ให้สนิทใจเลยว่า เราจะต้องจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบใจสิ่งที่เราหวงแหน ของใดก็ตามที ถ้ามันเกิดความรู้สึกผูกพันแบบนี้ก็ให้เชื่อว่าวันหนึ่ง เราก็ต้องจากสิ่งนี้ไป ไม่มันจากเราไปเราก็ต้องจากมันไป นั้นความดีที่เธอตั้งใจทำขอให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจในทุกครั้งเพราะเงินของเธอมันก็เป็นของที่ได้มาด้วยความสุจริตใจ เธอก็ต้องคิดว่าเราได้มาประเดี๋ยวมันก็ต้องจากเราไป แต่มันจะจากเราไปไปตกที่ไหนมันจะยังให้เราได้มี อะไรเป็นผลตอบแทนกลับมาหรือไม่ เธอก็พิจารณาเอา ว่าของเหล่านี้มาตกต้องไปที่ใดมันยังประโยชน์เราไหมมันประโยชน์กับคนที่เรารักมากหรือเปล่ามันสามารถช่วยเหลือคนที่เรารักเกิดความสุขได้ไหม อย่างเช่นมันตกต้องเป็นค่าอาหารตกต้องเป็นค่าเสื้อผ้ายารักษาโรคตกต้องเป็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เผื่อแผ่ ไปกับบุคคลทั้งหลายที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยแต่ว่าเขาเป็นคนที่น่าสงเคราะห์หรือน่าสงสาร เราก็เอาเงินที่เรามีหรือของที่เราได้มาก็แบ่งปันจัดจ่ายใช้สอยให้มันเป็นความสุขของเรา สิ่งนี้ มันจะมีประโยชน์ต่อการดำเนินเส้นทางที่เธอไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดได้มีผล แต่ถ้าเรามีแต่ความรู้สึกรักมันหวงแหนมันอะไรอาวรณ์ต่อมันถึงมันจะยังไม่ได้จากเราไปตอนนี้แต่กำลังใจของเธอก็ จะอ่อนตัวไป ที่จะไปสวรรค์ไหว เพราะของเหล่านี้มันจะดึงใจของเธอให้มีความทุกข์ไปกับมัน อะไรอาวรณ์ไปกับมัน แล้วเธอก็จะมีจิตที่หนัก ทุกวัน ไม่ใช่เป็นเฉพาะ วันเดียวแต่เป็นจะหนักอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน จนกว่าเธอจะสิ้นลมหายใจ แล้วเธอก็ไปไหนไม่ได้ เธอก็ต้องกลับมาดูแลรักษาสมบัติของเธอที่เธอหวงแหนเธอรักษาเธอชอบใจเธอยินดีไปกับมันอยู่เช่นนั้นตลอดกาลตลอดไป คนมันจึงไม่สามารถไปแม้กระทั่งสวรรค์ได้ถึงเขาจะมีบุญนะ บุญเนี่ยมันเพียงพอที่ไปสวรรค์ได้แต่จิตใจของคนคนนั้นเมื่อออกจากร่างแล้วเนี่ย มันไม่มีกำลังใจพอที่จะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วอยู่ด้วยความเบิกบานในความสุขอย่างใดอย่างหนึ่งเขาถึงจะเคลื่อนไปสวรรค์ได้ แต่ถ้าคนคนนั้นจะมีกุศลทำมามากก็จริงแต่ว่าใจเนี่ยมันคอยห่วงคอยหวงคอยกังวลกับสิ่งที่เป็นสมบัติของตนซึ่งได้มาโดยชอบนี่แหละ แต่ก็กำลังใจอย่างนี้พระเจ้าทรงตรัสว่ายังเป็นกำลังใจที่อ่อนเกินไปกว่าที่จะได้รับผลเสวยความสุขแม้แต่สวงสวรรค์ เพราะของเหล่านี้มันเป็นของที่เธอยังรักได้เธอยังหวงแหนได้เธอยังเสียดายมัน แต่บนสวรรค์เนี่ยมันเป็นของดีกว่านี้ มันสวยกว่านี้มันให้ความสุขเรากว่านี้แต่เธอก็ปล่อยมันไปไม่ได้ วางมันไปไม่ได้ เธอลองกลับไปคิดพิจารณาเอานะ หาก ความเป็นไปของเธอที่จะเคลื่อนไปในวันใดวันหนึ่ง เอาแค่สวรรค์เนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงนิพพานหรอก เราลองไปตามกำลังใจของเราทีละขั้นดูซิว่า สวรรค์ที่จะทำให้เราไปอยู่ด้วยความสุขสบายเราได้พบพระพุทธเจ้า เราได้มีโอกาสฟังธรรมพระพุทธเจ้าและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เราสามารถจะอยู่รอเห็นพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกกี่องค์ก็ยังได้ เราก็สามารถจะไปฟังธรรมในระหว่างที่เราเป็นเทวดาเมื่อครั้งพระองค์ทรงเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ เรื่องการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงความสุขที่เหล่าพระอริยสาวกท่านถึงกันเป็นของไม่ยากเลย ถ้าเราไปอยู่ณดินแดนที่เสวยความสุขอย่างเช่นสวรรค์เสียแล้ว แต่อุปสรรคมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าของเหล่านี้ที่เป็นของรักของหวงของดีของสวยของงามของที่เธอ หามาด้วยความลำบากกาย แล้วก็มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะรักษาดูแลมันไว้อย่างดี ลองไปคิดเอานะ ถึงมันจะอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะวางใจที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามนี้ได้ไม่ได้มันทำได้ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปให้ใครเขาเลยเขา มันอยู่กับเรานี่แหละแต่คิดว่าของเราเหล่านี้ มันไม่ได้เป็นของที่ดีไปกว่าการที่เราไปพ้นจากมัน ถ้าเราไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยความสบายใจเธอก็ไปพบของดีอีกอย่างหนึ่ง ของดีที่นั่นก็คือของดีที่มีสภาพ พร้อมให้เธอได้มีความสุขได้ตลอดเวลา แต่สิ่งนี้ถ้าเธอจะเชื่อพระพุทธเจ้าโดยไม่ลังเลแล้วก็หมายเอาว่าเธอได้ละความหลง ไปเยอะมาก แต่ถ้าบุคคลผู้ใดยังไม่คิดว่าสิ่งที่เรากล่าวหรือตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่เป็นไปตามนั้นจริง คนเหล่านั้นก็ยังถือว่าเป็นคนที่หลงอยู่ ในสิ่งต่างๆที่เขาคิดว่าเขาได้มาของของเขามันก็ต้องเป็นของเขาวันยังค่ำ ของนี้เขาได้มาแล้วมีความสุขดีทำไมฉันจะทุกข์ยังไง อย่างนี้ เขาก็เลยลืมไปว่า เขาต้องตาย หรือว่าเขาต้องไปจากสิ่งนี้ของสิ่งนี้อาจจะไปก่อนที่เขาจะตายไปก็ได้ ความวิตกความกังวลความที่เขามีความหวงอยู่เนี่ย ถึงมันจะไม่ได้แสดงออก ตามวันเวลาเช้าบ่ายค่ำ แต่อย่าลืมนะมันอยู่ในใจเสร็จแล้ว พอมันอยู่ในใจเสร็จแล้ววันใดที่เธอระลึกนึกถึงมันวันใดที่เธอรู้สึกว่าเธอต้องพลัดพรากจากมันเธอจะนึกถึงมันมาก เธอจะกังวลกับสิ่งนี้มากเหลือเกินจนเธอไปไหนไม่ได้ ถึงเธอจะเป็นคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์ ถึงเธอจะเป็นคนที่ชอบบริจาคทานการทำบุญกุศลทั้งหลายในชีวิตที่เธอทำอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้เวลาเธอออกจากร่างไปแล้วเธอก็ไม่สิทธิ์ไม่มีโอกาสที่ไปเสวยความสุขได้เพราะเธอไม่ปล่อย พอเข้าใจไหม นั้นขอให้เธอเอาเรื่องนี้เอาไปพิจารณาว่าวันนี้เรามาทำความดีกันหลายหลายอย่าง เราละความโลภ เราละความโกรธความหลง อย่างน้อยเราก็ตั้งใจว่าเราจะไม่ยอมเป็นบุคคลที่พลาดจากความดีต่อไปแล้ว ในเมื่อเรารู้แล้วว่า บุญกุศลต่างๆนานาที่เราได้ตั้งใจทำลงไปเนี่ยมันยังไม่ได้ปิดนรก แต่ถ้าเรา ละความโกรธได้หรือบรรเทาความโกรธได้ด้วยการรักษาศีลกรรมบถ10เสีย หรือว่าละความโลภได้ บรรเทาความโลภได้ก็เพราะเรารักษากรรมบถ10ได้ แม้กระทั่งเราละความหลงหรือบรรเทาความหลงได้ก็เพราะเรารักษาในกรรมบถทั้ง10ประการได้ แค่นี้เธอก็ไปสวรรค์ เพราะทุกอย่างที่เธอมีอยู่เธอจะไม่หลงไหลมันเลย เธอรู้อยู่เต็มอกเต็มใจว่าเดี๋ยวเราก็จากมันไป เดี๋ยวมันก็ต้องจากเราวันยังค่ำแต่ที่อยู่อย่างเนี้ย ถ้ามันเกิดประโยชน์กับคนที่เรารักเราก็ใช้มันไป แต่ถ้ามันไม่สามารถจะตกต้องเป็นประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นที่รักของเราเราก็ลองมองไปซิว่าที่ไหนมีประโยชน์บ้างเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็เอาไปตกต้องที่นั่นไป ถ้าที่สาธารณประโยชน์ยังไม่เป็นที่เหมาะสมเราก็เก็บไว้ เพราะตายไปใจเราไม่ผูกแล้ว เพราะเราตั้งใจละไปตั้งแต่มันยังอยู่กับเราเลย นั้นมันจะไม่ดึงใจให้เธอเกิดความหวนหามันด้วยความอาลัยอาวรณ์หรือว่าคิดถึงแม้แต่นิดเดียว อย่าลืมนะอารมณ์เพียงนิดเดียวเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยต้องหยุดอยู่กับที่เคลื่อนไปสวรรค์ไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงนะ เราไม่อยากให้ความดีของเธอที่ทำไปมันมีข้อบกพร่อง อยากให้เธอทำความดีก็ให้มันเต็มไปในความดีของเธอ เพราะเราทราบว่าความดีที่เราทำกันแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้มาให้เรามีโอกาสทำได้ง่ายๆอย่างเธอจะมาวันนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับบางคน หรือเกือบทุกคน และเราก็ใช้เวลาระยะเพียงสั้นๆแต่ละครั้งตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นมันก็ประเดี๋ยวประดาว มันไม่ได้อยู่กับมันนานๆเลย เดี๋ยวเราก็จบแล้ว เดี๋ยวนี้เธอก็ต้องเดินกลับ ไม่กลับบ้านเธอก็กลับที่พักของเธอ แต่ไอ้บุญกุศลที่เราได้ทำมาเนี่ยเราก็เข้าใจได้ตัวของเราทุกคนว่าคงจะช่วยให้เรามีความสุขถูกไหม แต่ในความสุขทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การปล่อย ไม่ได้การเกาะมันไว้ จนกว่าเธอจะลอยบุญเหล่านี้ไปด้วยความสุขสบายใจโดยไม่รู้สึกหนักกับบุญทานที่เธอทำเลย เธอถึงจะหลุดพ้นด้วยการไม่กลับมาเกิด แต่ถ้าเธอยังหมกมุ่นอยู่กับบุญทานเหล่านี้แล้วมีความรู้สึกว่าเราต้องทำเพราะเราไม่ทำเราก็จะไม่มีความสุข เธอก็ยังอยู่กับบุญต่อไปหมายความที่ใดที่มันเป็นที่เสวยของบุญ สวรรค์ เธอก็ไปสวรรค์ ที่ใดต้องใช้อำนาจของบุญมนุษย์เธอก็กลับมาเป็นมนุษย์ต่อ เธอก็จะเวียนอยู่จริงเท่านี้ กำลังใจส่วนนี้เราค่อยๆปรับใจของเราไปเรื่อยๆแต่ตอนเนี้ย เอาแค่นี้ไปก่อน ค่อยๆทำไป มองว่าเรามีของที่เรารักของที่เราชอบใจเรารู้ว่าเราหวงเรารู้เราห่วง เราไม่อยากสูญเสีย เราไม่อยากมันหายไป ลองพิจารณาที่ว่าถ้าของเหล่านี้มันยังเป็นประโยชน์ตกต้องกับคน ที่เป็นลูกเราพ่อเราแม่เราให้ได้ให้ สงเคราะห์เขาได้ก็สงเคราะห์เขาไป ไม่ต้องเก็บไว้กับเรา แต่ถ้าให้ลูกแล้วให้คนนั้นคนนี้ลูกเรามีความประพฤติไม่เหมาะสมเอาไปแล้วก็จะเดือดร้อนเราก็ไม่ให้ก็เก็บไว้ก่อน จนกว่าลูกเราจะมีภาวะ ความคุ้นคิดที่ดีแล้วเหมาะสมแล้วเราก็ให้เขาไป นี่ไม่ฉะนั้นเราก็มองไปอย่างที่ว่าดูที่สาธารณประโยชน์ที่ไหนจะยังให้เกิดผลได้จากสิ่งที่เรามี เราก็ตั้งใจไปซะ คิดซะเลยนะ กลับไปไปนอนคิดซะ หลับไม่หลับไม่รู้นอนคิดไป <laughs> อย่านั่งคิดนะเมื่อยก้น นอนคิดไป ถ้าเธอวางกำลังใจของเธอว่าเอาไม่เป็นไรฉันไม่เสียดายฉันไม่อาลัยอาวรณ์หรอก แต่ถ้ามันเกิดประโยชน์ที่ไหนฉันก็ยินดีที่จะทำให้มันเกิด เพราะว่าสมบัติของฉันที่จะมีต่อไปหลังความตายฉันมีดีกว่านี้ ฉันดีกว่าเพชรเม็ดนี้ ไอ้นี่คุยแบบคนไม่มีนะ ไอ้นี่กับพี่เพชรเม็ดนี้ <laughs> อย่างเงี้ย เราไม่มีเราก็คุยไว้ก่อน ลองกลับไปคิดเอาเองนะ